ตำแหน่งที่ปรึกษาการทวงหนี้กับทนายความ คุณคิดว่าใครมีความสำคัญมากกว่ากัน ทวงหนี้กับทนายความที่ปรึกษาทวงหนี้นะกับทนายความ ผมคุยประเด็นนี้ก่อนแล้วกันตำแหน่งทนายความเป้าหมายคืออะไรครับ ชนะคดี ได้เงินไหม พอลูกหนี้ไม่จ่ายก็คือยึด อีตอนยึดเนี่ยรู้ไหมครับว่าไม่จำเป็นต้องเป็นทนายก็ได้ แต่ถ้าเป็นทนายรู้กฎหมายก็ดี แต่ถ้าเกิดเป็นทีมยึดเพื่อให้ได้เงินคืนดีกว่าไหมครับ ระวังปัญหาของผู้ประกอบการน่ะชนะคดีแต่ไม่ได้ตังค์ ทนายความมีความจำเป็นครับ แต่ผมบอกเลยว่าไม่ใช่ทั้งหมดของ process ในการบริหารหนี้ ทนายความมีความจำเป็นถ้าเกิดกรณีที่ทวงไม่ได้จำเป็นต้องฟ้อง เป้าหมายคือชนะคดี แต่นี่ประเภทซื้อขาย โอกาสชนะมันแทบจะ 100% อยู่แล้ว เพราะมีใบสั่งซื้อมีหลักฐานการส่งของ มีพยานบุคคลชัดเจน เพราะทนายทำหน้าที่เพื่อฟ้องศาลได้คำพิพากษามา จะดีกว่าถ้าเกิดการเจรจามีการผ่อนจ่าย แต่ลองวิเคราะห์ดูดีๆนะ การผ่อนจ่ายในศาลเจรจาประนีประนอมยอมความ เป็นจากผลงานทนาย หรือเป็นจากตัวลูกหนี้ที่อยากจะผ่อนอยู่แล้ว เพราะเขาไม่มีความสามารถจ่ายทั้งก้อน เพราะฉะนั้นหน้าที่ของทนายเนี่ยจำเป็นฮะจำเป็นในส่วนของการฟ้องเพื่อชนะคดี แต่หลังจากชนะคดีแล้วยึดเพื่อได้ตังค์ทุกวันนี้ยึดแล้วได้ตังค์ไหม ผมไม่พูดถึง เป็นคนละบทบาทกัน พูดถึงตำแหน่งทนาย พอพูดถึงที่ปรึกษาการทวงหนี้ ที่ปรึกษาการทวงหนี้ผมมองว่ามันใหญ่มากนะ มันมีการทวงก่อนฟ้อง มันมีการทวงหลังฟ้อง มันมีการทวงหลังพิพากษา ที่ปรึกษาการทวงหนี้ผมอยากจะมองแบบนี้ มันไม่ใช่แค่ทวงอย่างเดียว ก่อนที่จะทวงเนี่ย คุณควรจะต้องวิเคราะห์ก่อนว่าลูกหนี้คุณคือใคร ทวงกับใคร ทวงยังไงถึงจะได้เงินคืน หรืออยากขายของต่อไหม ก่อนทวงหรือตัดหนี้เสียเลย ไม่ต้องฟ้อง เพราะรู้อยู่แล้วชนะคดีแต่ไม่ได้เงินอยู่แล้ว เพราะว่าปิดแล้ว เครื่องใช้สำนักงานสินค้าคงเหลือลูกค้าไม่มีดูจากงบการเงิน ทวงประโยคเปิด เปิดยังไงให้เขาอยากจ่ายก่อนฟ้องมากสุดเร็วสุดก่อนฟ้องก่อนเจ้าหนี้รายอื่น ข้ออ้างลูกค้าตอบว่า ไม่มีเดี๋ยวเดือนหน้านะ คุณจะตอบข้อโต้แย้งไปยังไง การเป็นที่ปรึกษาการทวงหนี้เป้าหมายคือได้เงินคืน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การทวงด้วยหนังสือ การทวงด้วยวาจา การทวงให้ถูกคน ประโยคเปิดประโยคปิดตอบข้อโต้แย้งโดยเฉพาะไม่มีไม่หนีไม่จ่าย แล้วคุณจะทำยังไง ทวงไปเรื่อยๆหรอ แล้วเมื่อไหร่จะฟ้อง ถ้าที่ปรึกษาการทวงหนี้มีความสามารถมีความเชี่ยวชาญจริง ผมเรียกว่าเป็นผู้จัดการวางแผนทั้งหมดเลยดีกว่า 1. ตรวจวิเคราะห์เครดิต จะทวงจะขายต่อ จะฟ้องหรือจะทิ้ง 2. ออกแบบดีไซน์ทวงยังไง ระยะเวลาทวงกี่วัน กี่วันจะฟ้องหรือจะทวงต่อ ถ้าเกิดกรณีที่เกิดการผ่อนก่อนฟ้อง ผ่อนก่อนฟ้องทุกกรณีเป็นไปได้ไหม ไม่ได้นะ 50,000ผ่อนเดือนละหมื่นก่อนฟ้องได้5 ล้านผ่อนเดือนละหมื่นกี่เดือน ผมแนะนำว่าไปฟ้องแล้วค่อยไปผ่อนในศาลดีกว่า เพราะฉะนั้นที่ปรึกษาการทวงหนี้ ถ้าตำแหน่งนี้เอาจริงๆ ผมว่าดูทั้งหมดรวมถึงควบคุมการฟ้องคดีด้วย เช่น ฟ้องบริษัทลูกหนี้อย่างเดียวหรือฟ้องกรรมการด้วย กรรมการไม่ต้องรับผิดนะ ฟ้องเสร็จผ่อนในศาลเคยวางแผนกันก่อนไหมฮะ ผ่อนเท่าไหร่ ผ่อนแบบ flat rate ผ่อนแบบขั้นบันไดมีหลักประกันไหม อื่นๆอีกมากมาย ส่วนตัวผมว่าที่ปรึกษาการทวงหนี้ สำคัญมากกว่า เพราะจะต้องทำหน้าที่วางแผนในขั้นตอนการฟ้องศาลด้วย ออกแบบดีไซน์แล้วให้ทนายฟ้องในศาล ท่านที่มีปัญหา ทวงหนี้ชนะคดีแล้วแต่ไม่ได้เงินอย่าเพิ่งทิ้ง ลองปรึกษาศูนย์ ส่งเสริมผู้ประกอบการ Bitzset เรามีทีมที่ให้คำแนะนำกับท่านฟรี ท่านที่กำลังมีหนี้และกำลังทวงวางแผนก่อนทวงฮะ ทวงให้ถูกคนคุยให้ถูกเรื่อง ไม่มีไม่หนีแต่ต้องจ่าย
อย่าปล่อยให้ความเสี่ยงเกิดขึ้น เพียงเพราะคุณไม่เริ่มวางแผน ขอคำปรึกษาวางแผนตั้งแต่วันนี้ เพื่อประโยชน์ของคุณ มีแผนก่อนมีแผล